สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นแบบคนไทยที่ผมเห็นแล้ว what the fuck ที่สุดเลยนะตั้งแต่เล่น Roblox มานะครับ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น map คนไทยกันนะฮะที่แบบว่าเลื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับก็เจอเองนะครับวันนี้เสนอ map แรกเลยนะ map ชื่อว่า 4KING ใส่เลือดอาชีวะ Happy New Year โอเคไปกันเลยครับผมนะ Let's go ไปครับผมนะเข้าเกมแล้วนะผม 4KING ใส่เลือดอาชีวะ คนเล่นเป็นล้านเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าเกม 4KING มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมจะขอลองเปิดเพลงก่อน ปิดเพลงไป แมปนี้นะครับมีทีมให้เลือกถึง5ทีมกันเลยทีเดียวนะครับทีมแรกกนก อันที่2อินฮะอันที่3ประชาชื่นอันที่4บูรณพลนะครับผมโอ้ยมีคนยิงกู โอเคเดี๋ยวเราไปดูแต่ละทีมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะ อันนี้เป็นแมปนี่เป็นวัดเลยนะ โอเคไปเลือกทีมกันเลยนะฮะอันดับแรกกนกนะครับผม กนก อะไรวะเนี่ยกนกอาชีวะ ศึกษา อันนี้มีเป็นเทพเนาะ เทพนะครับผม มีให้ซื้ออาวุธด้วย 8,000 บาทนะผมนะ อาวุธ <laughs> ไอ้มี ระเบิดควันราคา 100,000 บาทไอ้เหี้ย เคยอันแรกนะครับคอมแบท ไอ้เหี้ยชอบแขนวะ แขนอะไรวะเนี่ยแขนนะครับต่อไปนะครับ มีสปาร์ตาแขนกลายเป็นไอเหลี่ยมนะครับ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเราก็นกเหมือนกัน ต่อไปนะครับปืนปากกาฮะ เดี๋ยวเราคอย เมาส์หาย เมาส์เล็กมาก เป็นเอาผมนี่ไง ยิงไม่ได้โชว์เท่งเดียวคนง่อยเอาเนี่ยยิงได้อะ โหปืนปากกานะครับ ต่อไปนะครับกนกครับคืออะไรวะกนก กนก กนก แค่เนี้ยโอ้โหชูป้ายกนกนะครับ ต่อไปนะครับโอ้เมาส์อยู่นี่เมาส์คนเล็ก ต่อไปนะครับเสื้อกนกครับ กนกอาชีวะ แค่เนี้ยโอ้โห ผมว่านะ เหมือนกันแน่เลยถ้าไปเลือกทีมอื่นนะครับ มันจะมีความคล้ายๆกันนะก็คือป้ายกับไอ้นี่นะครับโอเค มาดูกัน อิน โอเคเข้ามาแล้วนะครับสลับอินอาชีวะแผนกช่างนะครับผมก่อสร้างเนาะ โอเค มาดูกันนะเนี่ยอาวุธเหมือนกันเลย อาวุธเหมือนกันหมดนะครับมี โอ้ยเหี้ยมายิงกูทำไมเนี่ย มีคอมแบทสปาร์ตา ปืนปากกา นะครับผมต่อไป นี่แหละครับอิน อินเว้ย อินเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงกูทำไมวะ เฮีย roleplay อะไรกันขนาดนี้วะ อินเว้ย อินเว้ยเฮียพระแม่งจะลอกกูแล้วต่อไปนะครับเสื้ออินครับ อิน อินนะครับ เสื้ออินนะครับ โอ้โห วันๆกูต้องมานั่งเจออะไรแบบนี้วะนี่คืออินนะครับต่อไป ประชาชื่นนะครับย้ายไปประชาชื่น โรงเรียนเทคโนโลยีประชาชื่น คนสร้างเกมไม่คิดอะไรอยู่วะ อันนี้ครับชื่นนะครับผม ชื่นโว้ย ชื่นโว้ย โอเค ชื่นนะครับต่อไป เสื้อชื่นนะครับเป็น รูปปั้นเนาะเป็นที่ที่เขานับถือนะครับ ชื่นเว้ย ต่อไปนะครับ บู let's go ไอ้เหี้ยเลิกทีไม่ต้องตายหาเสมอ ต่อไปนะครับ โอเคช่างกลนะครับ บูรณพล ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าเหมือนกันเลยฮะคอมแบทมีสปาร์ตาแล้วก็ปืนปากกาอันนี้ครับผมบู BU ครับผมนะบู บู บูโอเคต่อไปครับเสื้อบูฮะ โอ้โห 4KING สุดยอด อันนี้ก็มีอีโมต่างๆนะครับโอเคนะครับเป็นท่าโพสต่างๆนะครับผม นี่ก็คือเกมเสน่ห์ของมันก็คือตีกันแค่นั้นแหละ นี่คือเสน่ห์ของเกม 4KING นะครับ roleplay เป็นทีมนู้นทีมนี้ตีกันอย่างเดียวนี่คือ 4KING สายเลือดอาชีวะครับผมนะ ไปดู map ต่อไปกันครับ